เพื่อเป็นการส่งเสริมลิขสิทธิ์การ์ตูนไต้หวันในต่างประเทศทางไทก้าได้จัดทำเว็บไซต์ไต้หวัน Comic City อย่างเป็นทางการ เพื่อให้ทุกท่านได้ทดลองอ่านหนังสือการ์ตูนต่างๆจากไต้หวัน ทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส และญี่ปุ่นแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากนี้ทางเรายังได้เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่สำหรับตลาดเกาหลีและไทย เพื่อแนะนำผลงานการ์ตูนที่น่าสนใจและหลากหลายจากไต้หวันให้ตลาดโลกได้ทำความรู้จักมากยิ่งขึ้น โดยทุกท่านสามารถค้นหาเนื้อเรื่องย่อรวมถึงทดลองอ่านหนังสือการ์ตูนจากไต้หวันได้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ได้กว่าหลายสิบเรื่องที่เว็บไซต์แห่งนี้นะคะ โดยจะทำการอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ทุกปีค่ะ นอกจากผลงานการ์ตูนแล้วนะคะ ทางเรายังมีการคิดโปรเจกต์ในธีมต่างๆ ที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศ อีกทั้งยังมีผลงานอื่นๆ ที่นอกเหนือจากการ์ตูนให้ทดลองอ่านอีกด้วย โดยครั้งนี้ทางเราได้จัดทำเพจภาษาไทยขึ้นเป็นพิเศษสำหรับหนังสือภาพฮิวใจ โดยเลือกผลงานกว่า ยี่สิบหก ชิ้นและแปลเป็นภาษาไทย ให้ทุกท่านได้ทดลองอ่าน เพื่อให้ทุกท่านได้ใกล้ชิดกับผลงานเหล่านี้มากยิ่งขึ้นค่ะ จบพอดี เย่